New Year New You เป็น exercise and fitness ออกกำลังกายเนี่ยเป็นยาวิเศษในเรื่องของสุขภาพที่ดีนะ อันนี้หมอไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าจากจะผอมต้องออกกำลังกายหนักๆ อันนั้นอาจจะเป็นความรู้เก่า
อืม
แต่ความรู้ใหม่เนี่ยถ้าเราออกถูกประเภท ออกถูกเวลา ออกความเข้มข้นเพียงพอ
อืม
เราอาจจะไม่ต้องออกหนัก เราอาจจะไม่ต้องไปวิ่งเป็นชั่วโมง เราต้องมีเป้าหมายการออกกำลังกายที่ชัดเจน ให้คิดในใจเขียนออกมาด้วย ฉันจะออกกำลังกายเนี่ยเพื่ออะไร ฉันอยากจะสุขภาพดีปีใหม่เนี่ยเพราะอะไร แล้วถ้าเกิดฉันอยากจะไปวิ่งไปวิ่งเพราะอะไร ฉันอยากลดน้ำหนักไหม
ค่ะ ค่ะ
ฉันอยากลดไขมัน หรือฉันอยากเพิ่มกล้ามเนื้อ แน่นอนอยากมีน้ำหนักสัดส่วนที่ดี รูปร่างที่ดี แต่หลายคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ล้มเหลว
ค่ะ
ในระยะยาวนะ มันแตกต่างกันที่ทำไมและระบบการลงมือทำออกกำลังกายยังไง หมอแนะนำสั้นๆ แบบนี้ว่าเน้นเรื่อง weight training นะครับ กล้ามเนื้อเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของเรื่องของชีวะนะ เรื่องของ bio บ้างร่างกายของเรา
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าท่านเป็นผู้เริ่มสูงวัยหรือ สามสิบ ขึ้นไปเนี่ย โดยเฉพาะคุณผู้หญิง เราไปข้อที่สองก็คือแล้วเราจะออกกำลังกายแบบไหน ให้เริ่มจากง่ายที่สุดก่อน หมอชอบการเอานิสัยมาแพ็กติดกัน หรือว่า habit stacking กิ้งอย่างเช่น เวลาหมอแปรงฟัน ผมจะ
ค่ะ
squat ไปแล้วก็แปรงฟันไป ก่อนที่ผมจะชงกาแฟรอน้ำอุ่นเนี่ย ผมก็จะลงไปวิดพื้น
ค่ะ
รอประมาณ สิบห้า วิ หรือก่อนจะอาบน้ำก่อนจะอาบน้ำอุ่น ระหว่างที่รอให้น้ำมันอุ่นเนี่ย ผมก็จะกระโดดตบหรือ burpee หรือก็จะ lunge แต่ก็ดูห้องน้ำไม่ให้ลื่นแล้วกันนะครับระวังลื่นล้มถ้าจะทำในห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
เทคนิคง่ายๆนะฮะ habit stacking ว่าเฮ้ยเราทำอะไรอยู่แล้วไหมที่เราอาจจะต้องมีการรอมี body weight exercise พ่วงเข้าไปเลยทำให้มันง่ายที่สุดก่อน
อืม
แล้วก็มีอีกเทคนิคนึงนะฮะสำหรับใครที่แบบโอ้โหไม่ชอบออกกำลังกายเลย ลองง่ายๆเลย สมมติพรุ่งนี้จะไปออกกำลังกาย คืนนี้เราก็เตรียมเลย เตรียมรองเท้า เตรียมเสื้อผ้าออกจากห้องนอนปุ๊บแล้วเจอเลย แล้วเราก็สามารถออกได้เลย
ค่ะ
เราเริ่มจากแค่ ห้า นาทีก่อนก็ได้ เราต้องเริ่มให้ได้ก่อน แล้วเราค่อยๆเพิ่มความยาก เพิ่มความท้าทายเข้าไป เขียนออกมานะฮะ แล้วก็แปะไว้หน้าประตูว่าฉันจะออกอะไรบ้าง หรือเอาง่ายๆเลย ใครที่แบบไม่มีฟิตเนสไม่เป็นไร เราสามารถออกกำลังกายที่ไหนก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะครับ แต่ขอเน้นเป็นการที่เราจะได้ใช้กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเนี่ยสำคัญอาจจะมากที่สุดเลยก็ได้ในเรื่องของทรัพยากรของร่างกาย ดังนั้น สามารถซ้อมในห้องนอนได้ ตื่นนอนมากระโดดตบสักสิบที หรือจะวิ่งอยู่กับที่ก็ได้นะ การเร่งระบบเผาผลาญนะฮะ การที่เราจะมีอายุได้ยืนขึ้นเนี่ย เราต้องเคลื่อนไหวให้มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเดินอย่างเดียวก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราแบบมีการให้หัวใจเต้นเร็วมากขึ้น มีความเข้มข้นมากขึ้นในระยะเวลาสั้นๆได้ ก็จะดีกว่าแค่เราเดินอย่างเดียว แต่ไม่ต้องทำนานนะ แค่เราทำแค่หนึ่งนาทีแล้วเราหอบเนี่ยก็ดีพอนะครับ ลุกนั่งออกไปเดินสักสามนาที อย่านั่งนานจนเกินไป ตอนนี้มันมีงานวิจัยใหม่นะฮะท่านผู้ฟังครับ เรื่องของการนั่งนานๆเหมือนเป็นการสูบบุหรี่
อืม
อาจจะไม่ได้หมายความว่าเราได้รับควันพิษนะ แต่หมายถึงว่ามันมีงานวิจัยที่บอกว่าถ้าเรานั่งนานๆแล้วไม่เคลื่อนที่เลย พบความสัมพันธ์กับอายุที่สั้นลง แล้วก็พบความสัมพันธ์กับโรคเรื้อรังที่มากขึ้น
อืม
อย่านั่งแช่นานเกินหนึ่งชั่วโมง เราจะยกแขนนะครับ เราจะบิดตัวเอาให้หลากหลาย เอาที่เราทำได้ แต่อยากให้ใช้กล้ามเนื้อให้ได้หลายๆมัด ฝึกการลงไปเหมือนนั่งยองๆกับพื้นให้ได้ อาจจะไม่ได้หมายความว่าให้เราไป นั่งอึคอห่านนะฮะ ให้เราฝึกใน position นั้นให้ได้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ท่า deep squat เนี่ยเป็นท่าที่ทุกเพศทุกวัยนะครับควรจะทำให้ได้
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะอายุ สิบ กว่า หรือเราจะอายุ หก เจ็ดสิบ ถ้าใครที่เพิ่ง สาม สี่ ห้า ก็ควรฝึกลงไป deep squat ให้นิ่งอ่ะนะฮะให้แน่นแล้วก็ลุกขึ้นมายืนให้ได้
ค่ะ
เหมือนเด็กจะลงไปหยิบของ
ค่ะ
แล้วก็ลุกขึ้นมายืนให้ได้เขาเรียกว่าเป็น natural movement นะเป็นเพียงท่าหนึ่งที่หมอยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
จริง ๆ มันมีอีกเยอะมากเลย อย่างเช่น ยกกระเป๋าขึ้นไปเหนือหัวนะฮะซื้อดัมเบลหนึ่งกิโลมาแล้วก็ยกข้างๆแบบนี้
ค่ะ
นะครับ เวลายกนะไหล่เราต้องอยู่หลังหูนะฮะนี่เห็นไหมอยู่หลังหูหรือไปข้างหลังให้ได้
อืม อ๋อ
บางคนอาจจะไม่ได้อาจจะต้องไปยืดโหนบานประตูเพิ่ม ให้อีกท่าหนึ่งคือท่าเหมือนหยิบดัมเบลขึ้นมา
ค่ะ
สองข้างนะฮะหยิบดัมเบลมาแล้วก็เดินไปกลับไป สิบ เมตรกับ สิบ เมตร ซึ่งมันมีอีกเยอะเลยนะ ให้เพื่อนๆ search ใน Google ว่า natural body weight movement
ค่ะ
นะครับที่ใช้ weight ข้อต่อไปคือฝึกให้ได้วันละท่า
ค่ะ
หรือวันเว้นวันก็ยังดี แต่เราต้องเขียนออกมาเลยนะ จันทร์ท่านี้อังคารพุธพฤหัสศุกร์ท่าไหน
ค่ะ
นะครับเอาแค่วันละหนึ่งหรือวันเว้นวันหนึ่งก็ได้ ห้ามทำให้มันยากจนเกินไปนะฮะอันนี้สำหรับมือใหม่นะวันนี้เราเน้นมือใหม่
ค่ะ
อย่าทำให้มันยากแล้วเครียดจนเกินไป เพราะเราจะไม่อยากทำแล้วเราก็จะหยุดข้อต่อไปเริ่มไปติดตามเพจออกกำลังกาย
อือฮึ
เริ่มไปติดตามกูรูเรื่องฟิตเนสหรือว่าติดตามหมอโอ๊คหรือใครก็ได้นะฮะพูดถึงเรื่องสุขภาพหรือเรื่องออกกำลังกาย
อืม
แล้วค่อยๆกด unfollow เพจแบบกินส่งมาให้เราตอนดึกๆ อันนี้มีมีมีผลเยอะนะฮะข้อสุดท้ายครับก็คือหาเพื่อนร่วม journey ไปกับเรา หาเพื่อนร่วม exercise journey ไปกับเรา บอกเพื่อนว่าฉันอยากจะเปลี่ยนตัวเอง มาเปลี่ยนตัวเองไปกับฉันไหม อันนี้แถมให้อีกข้อหนึ่งก็คือตั้งตัวตนใหม่ เราต้องหาตัวตนใหม่ เราต้องมีตัวตนเป็นคนรักการออกกำลังกาย เราต้องมีตัวตนเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกวัน
ค่ะ
ก็ฝากเพื่อนๆว่าจดว่าฉันจะออกท่าไหนมากขึ้น
อืม
ออกกับใครนะฮะวันหนึ่งมี
ค่ะ
habit stacking ยังไงนะฮะ
ค่ะ
ระหว่างรอนั่นนู่นนี่ฉันจะทำอะไรหนึ่งชั่วโมงในออฟฟิศฉันพักฉันจะเคลื่อนไหวยังไงนะครับ เราเขียนออกมา
ค่ะ
ต้องเขียนครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราคิดอยู่ในหัวมันก็ลืม
ค่ะ